ครับ เอาล่ะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Caster Bigger Channel พวกเราก็จะมา เราจะมา เล่นเกม นี่ครับ GTA V นะฮะ แต่ว่าเฮ้ยเล่นได้จริงเหรอ นะผมจะเป็นคลิปสั้นแค่พิสูจน์ให้ดูว่า มันเล่นได้จริงไหมนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเล่นได้จริงกันหรือเปล่า นะฮะ เขาบอกว่าสนุกมากครับอะไรแบบนี้เรามาลองดูกันดีกว่า เราเข้าแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่ ก็นะฮะ ผมบอกแล้วว่ามันจะเป็นคลิปสั้น นะฮะ ขอแค่พิสูจน์ เฉยๆนะ ได้จริงไหมเนี่ย เรามาพิสูจน์ เฉยๆนะฮะ มาแล้ว เอาละครับ ยังไงวันนี้ก็ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย